ปักษาแหวกลัง ฝ่ายรุกชกใบหน้าฝ่ายรับด้วยหมัดซ้ายตรงพร้อมกับก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ฝ่ายรับรีบก้าวเท้าสืบไปข้างหน้าเฉียงไปทางกึ่งซ้ายเล็กน้อย ภายในแขนซ้ายของฝ่ายรุกตัวเอนประมาณ 60 องศา น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าซ้าย ทันใดให้งอแขนทั้งสองขึ้นปะทะแขนท่อนบน และท่อนล่างของฝ่ายรุกไว้โดยเร็ว หมัดของฝ่ายรับทั้งคู่ชิดกัน คล้ายท่าพนมมือ ศอกกางประมาณ1 คืบ ศีรษะและใบหน้ากำบังอยู่ระหว่างแขนทั้งสอง ตาคอยชำเลืองดูหมัดขวาของฝ่ายรุก อิเหนาแทงกิจ ฝ่ายรุกชกด้วยหมัดซ้ายตรงพร้อมกับก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ฝ่ายรับรีบก้าวเท้าซ้ายสืบไปข้างหน้า ตัวเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อย ตัวเอนประมาณ 60 องศา น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าซ้าย งอศอกขวาขนานกับพื้นตีระดับชายโครง ฝ่ายรุกตอบด้วยแขนซ้าย ยกเขาพระสุเมรุ ฝ่ายรุกชกด้วยหมัดซ้ายตรงที่ใบหน้าฝ่ายรับ พร้อมก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ฝ่ายรับรีบก้าวเท้าขวาพร้อมกับย่อตัวต่ำ เข้าหาฝ่ายรุก งอเข่าขวา ขาซ้ายตึงย่อ ตัวต่ำเอนไปข้างหน้าประมาณ 45 องศา น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวาแล้วให้ยืดเท้าขวายกตัวขึ้น พร้อมกับพุ่งชกหมัดขวาเสยใต้คางของฝ่ายรุก หน้าเงยดูคางของฝ่ายรุก แขนซ้ายกำบังอยู่ตรงหน้าเสมอคาง ตะเถนค้ำฟัก ฝ่ายรุกชกด้วยหมัดซ้ายตรงที่บริเวณใบหน้าฝ่ายรับ พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ฝ่ายรับรีบก้าวเท้าซ้ายสืบไปข้างหน้า ทางกึ่งขวาของวงในของฝ่ายรุก แล้วใช้แขนขวาง ป้องกันหมัดซ้ายที่ชกมาปัดขึ้นให้พ้นตัว งอเข่าซ้ายเล็กน้อย ใช้หมัดซ้ายชกใต้คางของฝ่ายรุก มอญยันหลัก ฝ่ายรุกชกด้วยหมัดซ้ายพร้อมกับก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ฝ่ายรับโยกตัวเอนไปทางขวา เอนตัวหนีฝ่ายรุกประมาณ 45 องศา ยืนบนเท้าขวา แขนทั้งสองยกงอป้องตรงหน้า พร้อมกับยกเท้าซ้ายถีบที่ยอดอก หรือท้องของฝ่ายรุกให้กระเด็นห่างออกไป ปักลูกทอย ฝ่ายรุก ยืนตรงหน้าพอได้ระยะเตะ ยกเท้าขวาเตะกราดไปยังบริเวณชายโครงของฝ่ายรับ จากขวาไปทางซ้าย โน้มตัวเล็กน้อย งอแขนทั้งสองป้องกันหน้า ฝ่ายรับรีบยกตัวไปทางซ้าย พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายฉากไปข้างหลัง ใช้แขนขวางอศอกขึ้นรับเท้าของฝ่ายรุกที่เตะมา แขนซ้ายงอป้องกันอยู่ตรงหน้า สูงกว่าแขนขวาเพื่อป้องกันพลาดถูกหน้า จระเข้ฟาดหาง แม่ไม้นี้ใช้ส้นเท้าฟาดไปทางด้านหลัง เมื่อคู่ต่อสู้พลาดแล้วถลันเสียหลัก จึงหมุนตัวเตะด้วยลูกเหวี่ยงส้นเท้า
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย